เสร็จแล้วผมก็มาสุ่มอันนี้ครับนี่ผมได้มาแล้วครับผมหมุนไปแค่หกครั้งเองอ่ะคุณดูดูดิเนี่ยหกครั้งได้เลยอ่ะดวงโคตรดี สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผม Nooker นะครับหลังจากคลิปที่ผมบอกว่าจะโกนหัวดู กลัวสั่นดึกดึกดึกเลยอ่ะอุ้ยไม่เปิดแล้วว่ะไม่เอาแล้วว่ะไม่ไม่ตัดแล้วไม่ตัดแล้วหยอกเล่นถ้าอยากเห็นผมตัดเนี่ยกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์แล้วเดี๋ยวผมอ่ะจะมาตัดผมกะลาครอบนะครับ ตอนนี้แล้วก็อยู่ในเกม Free Fire แล้วนะครับก็คือโอ้โห อุ้ยโมโคตัวนี้มันตัวโมโคชัดๆเลยนี่นะเอ้างั้นคลิปนี้มาทำอะไรเนี่ยก็มาสุ่มร้านค้าโมโคไงล่ะครับท่านผู้ชมนี่ครับมาดูร้านค้านี่เลยครับคือจริงๆอ่ะไอชื่อเนี่ยมันชื่อว่าร้านค้าโมโค เอ้ามันก็ยังเป็นร้านค้าโมโคอยู่นี่หว่าแต่ข้างหน้าเนี่ยมันบอกว่าเจาะระบบตัวร้ายอะไรของมันก็ไม่รู้อะครับคุณดูแต่จริงๆไอ้พวกเนี่ยมันคือลูกศิษย์ของโมโคครับคือโมโคอ่ะเป็นเจ้าแม่ดูดิดูการแต่งตัวของมันเนี่ยมันเป็นเจ้าแม่ครับแล้วมันได้มีลูกศิษย์แล้วแต่ว่าดูการแต่งตัวของลูกศิษย์มันเนี่ยน่าจะยังไม่ผ่านเท่าไหร่นะครับคนดูมันไม่ผ่านนะลูกศิษย์ของมันอะเฮ้ยปืนอะไรอะครับเอาบางบางโทษโทษเนี่ยครับท่านผู้ชมมันคือปืนอะไรอะเดี๋ยวนะถ้าผมจำไม่ผิดปืนนี้ผมเป็นคนสร้างเองกับมือแหละแต่เดี๋ยวผมขอนึกแป๊บนึง อ๋อผมจำได้แล้วเป็นปืนยิงธนูครับเออกูเป็นคนสร้างเองนี่หว่ากูลืมทำไมวะเนี่ยเฮ้ยกระทะเราเลือกกระทะอันนี้เลยนะครับหน้าเนี่ยแต่ดูหน้านี้เราจะเลือกอะไรดีคืออีตัวข้างบนน่ะมันไม่มี skin ไหนเท่เลยงั้นเอาปืนไอ้นี่ละกันนะครับโอเคก็ตกลงไปเลยบางเอาให้นะครับคือผมไปดูคลิปมาแล้วแต่ละร้านค้าโมโคอ่ะมันก็เหมือนกันเพชรรวมทั้งหมดเนี่ยใช้ประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ เพชรเนี่ยจะไม่เกินนี้นะครับเพชรทั้งหมดครั้งแรกก็เก้าเพชรเอาเป็นว่าถ้าเราออกครั้งแรกเลยอะเป็นไงคือถ้าผมกดครั้งแรกปุ๊บออกปั๊บคนดูถล่มไลค์นะเออคนดูต้องถล่มไลค์นะถ้าแบบกดครั้งเดียวแล้วมันออกเลยอะไปกดครั้ง ไปคือถ้ากดครั้งเดียวออกเลยคนดูต้องถล่มไลค์นะครับบอกเลยถล่มไลค์แน่นอนคนดูอะร้อยพันล้านไลค์ไป มาถึงออกของโง่เลยนะมึงสุ่มต่อครับมาดูเราไม่หวั่นอยู่แล้วครับคือครั้งต่อไปเนี่ยให้ผมวิจารณ์นะไอ้นี่ออกไอ้เนี่ยไอ้ปืนโง่เนี่ยออกเลยคือแรกๆอ่ะมันไม่ออกอยู่แล้วครับคนดูเพราะว่า จี เอ็ม อ่ะมันล็อกออกของโง่ไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นป่ะผมบอกแล้วออกให้ผมนึกอีกอันต่อไปคือตัวสุ่ม diamond ออกครั้งต่อไปตัวสุ่ม diamond ออกเราดู เอาเฮ้ยผมผิดพลาดว่ะคุณดู เอาผมผิดพลาดอ่ะอุ้ยตอนนี้เราใช้ไปกี่เพชรแล้วเนี่ยจำไม่ได้เลยแต่ว่าทั้งหมดมันก็คือ สองพันสองร้อยห้าสิบ เพชรประมาณนี้นะครับผมก็ขี้เกียจนับแล้วโอเคเหลืออีกสามครั้งครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยสุ่มนะคือวันนี้มันวันที่สิบเจ็ดครับมันก็แจกอะไรไม่รู้เว้ยคุณดูเออมันแจกของเยอะมากนะนี่อันนี้ผมก็รับมาแล้วแล้วคือไปดู อีโว หน่อย อี โว ครับผมมีให้สุ่มสิบอันคุณดูซึ่งอันเนี้ยผมขาดอีกแค่สามอันเอาจริงๆอ่ะผมแลกของกากเลยแล้วไอเนี้ยของกากคือ อี โว อันเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยนะคุณดูที่ของกากก็สวยเหมือนของแพงเนี่ยของแพงเนี่ยของกากมันก็สวยเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าใครรวยเขาก็ใช้ของแพงอยู่แล้วคือเดี๋ยวเราจะมาสุ่มสิบอันขอไอเนี้ยออกสักสองอันพอเลยคือพอเลยไปสุ่มสองรอบแล้วค่อยห้ารอบ โอ้โหไม่ออกแล้วว่ะอุ้ยโอ้โหเซ็ตก็ไม่ออกเออแล้วเซ็ตอันนี้มันก็คือเซ็ตอะไรไม่รู้อะครับคนดูงงไปหมดแล้วโอเคต่อ ขอแป้นหน่อยขอแป้นแป้นหยุดโอ้โหไม่หยุดแล้วโอเคไปห้ารอบเปิ้งขอแป้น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 โอ้โหแป้นไม่ออกเลยอะแป้นไม่ออกเลยอะโอ้โหเกือบ อุ้ยเกือบโอ้โหแป้นแป้นแม่ โอ้โหแป้นไม่ออกเลยโอ้ฟันร้ายฟันร้ายครับคุณดูเฮ้ยแป้นไม่ออกเลยอ่ะเฮ้ยออกหน่อยดีแป้นออกหน่อยดีขอแป้นหน่อยขอแป้นหน่อย หยุดโอ้ไม่หยุดอีกแล้วอ่ะแม่แป้น สุดท้ายครับมาดูแป้นจงหยุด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 โอ้โหไม่หยุดแล้วโอ้โหมึงเป็นโรคอะไรเนี่ยมาตกแถวๆนี้สุ่มไปสิบครั้งไม่ได้อะไรเลยครับท่านผู้ชมแต่คือเดี๋ยวเราไปรอดูนะครับว่าเพชรเราจะเหลือเท่าไหร่นะถ้าเพชรเหลืออ่ะเดี๋ยวมาสุ่มอันนี้ต่อนะครับแล้วมาต่อกันที่ร้านค้าโมโคคือเมื่อกี้เนี่ยดวงผมซวยไปแล้วเอางี้รอบเนี่ยผมขอไอเนี่ยออกเลยไอไอของอันบนอ่ะขอเลยออกเลยออกตั้งแต่อันนี้เลยไม่ใช่ออกสองอันสุดท้ายไป ออกเลยออกเลย โอ้ดูดิมึงทุเรศเกินไปหรือเปล่าเกมมึงทุเรศเกินไปหรือเปล่าครับมึงเอาของแรออกสองอันสุดท้ายมึงทุเรศเกินเกม มึงทำเกินไปน้อง โอเค diamond royal เรามีสิบห้าอันครับคุณดูโอเคลองสุ่มเล่นๆดู เปิงโอออกของอย่างโง่โอออกของอย่างโง่ไป อุ้ยสีไม่ออกเลยสีไม่ออกเลย โอ้โหโอ้โห โอ้ยคุณดูอุ้ยได้สเก็ตบอร์ดหน้าโง่มาหนึ่งอันโอ้โหคุณดูดูดิวันนี้ดวงผมเป็นอะไรวะผมไม่ได้เล่น Free Fire นานจัดดวงผมหายเลยอะ เฮ้ยห้าครั้งสุดท้ายครับเปิ้ง เฮ้ยอันนี้ของดีของดี โอ้ ของดี โอ้ กูสมเพศตัวเองว่ะแม่งสุ่มอะไรก็ไม่เลยเลยเปิ้ง มันคงจะเฮ้ยอันนี้เรามีห้าอันครับคุณดูเฮ้ยเรามีห้าอันว่ะโอเคลอง เปิ้งโอ้โห เปิ้งโอ้โหเออผมมีเรื่องเล่าคือวันที่สิบหกอ่ะมันแจก diamond ห้าอันปืนระยะห้าอันอีโวห้าอันผมไปสร้าง ไอ ดี ไก่อ่ะประมาณ สามสี่ ไอ ดี อ่ะแล้วสุ่มแค่ห้าอันแล้วมันก็แจกอีกสามอันใน login คือผมได้เว้ยคุณดูสุ่มครั้งที่ประมาณ หกถึงเจ็ดอ่ะได้ปืนเนี่ยออกเฉยเลยอ่ะเดี๋ยวผมเข้าให้ดูก็ได้นะต่อเลยละกันเผื่อว่าจะมีดวงต่อ เปิ้ง เปิ้ง เออไอสัตว์ไม่ได้เชียเลยเลย ไม่ได้เลยเลย เออกูรู้แล้วดวงกูน่าจะหมดไปจากอันที่แล้วแล้วแหละที่ผมใช้ของฟรีสุ่มอ่ะคุณดูของแจกสุ่มอ่ะแปดครั้งอ่ะได้เลยแล้วคือไม่เคยสุ่มสักครั้งเลยนะเลขนี่เป็นศูนย์อ่ะแปดครั้งออกอ่ะไอ้ที่กูงงเลยไม่ได้ทำคลิปด้วยเดี๋ยวต้องมีคนถามว่ากูโกหกเดี๋ยวกูเข้าให้ดูคือผมรับของแจกฟรีมาเนี่ยมาแจกห้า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 อันแล้วผมก็เอามาสุ่มครับสุ่มอันนี้ก็ได้อันนี้มาอันนึงแล้วก็ได้อันนี้มาอันนึงครับผู้ชมเออดวงโคตรดีอ่ะเสร็จแล้วผมก็มาสุ่มอันนี้ครับนี่คุณดูเห็นปะผมได้มาแล้วครับคุณดูคือผมสุ่มยังไม่ถึงสิบครั้งเลยนะครับเพราะว่าถ้าสุ่มถึงสิบครั้งเนี่ยทางขวาเนี่ยมันจะมีขึ้นบอกผมหมุนไปแค่หกครั้งเองอ่ะคุณดูดูดิเนี่ยหกครั้งได้เลยอ่ะดวงโคตรดีส่วนอันนี้ก็หมุนไปหกครั้งแต่ไม่ได้อันนี้ก็หกครั้งไม่ได้แต่อันเนี่ยหกครั้งออกเลยเอ้ยคนดูยังไม่รู้นี่หว่าว่าได้ถาวรหรือเปล่าเนี่ยครับคนดูได้ถาวรนะเออผมงงเลยไอดีไก่จะได้ปืนใหม่ถาวรนะครับแล้วมันอย่างเท่เลยอ่ะคือตัวกูเนี่ยไม่มีอะไรเลยดูแต่งตัวกูไม่มีอะไรให้แต่งเลยอ่ะแต่ว่ามีปืนอย่างเท่เลยอ่ะครับ
A few moments later.
โอเคครับคุณดูโมโคครับปะให้มันจบจบไปนะคุณดูให้มันจบจบไปเปิ้ง กูขอเลยขอปืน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  เฮ้ยโอ้กระทากูสมเพช เกมมึงคือมึงถ้ามึงจะล็อกขนาดนี้นะมึงก็บอกเลยว่ามึงจะขายเท่าไหร่ไอ้ปืนเนี่ยโง่เปิ้ง เฮ้ยอู้ยินดีด้วยคุณได้รับปืนนะ ดีใจด้วยครับไอ้ Nooker หน้าโง่ มาสุ่มของโง่โง่ครับพอดูโอ้โหดวงกูคือไอเนี่ยมันไม่ต้องใช้ดวงมากอยู่แล้วครับเพราะว่าสองอันเนี้ยยังไงมันก็ออกสองอันสุดท้ายอยู่แล้วนะครับเกมมันอย่างงี้แหละครับชั่วเพชรแล้วเหลือร้อยหกสิบห้าครับอันนี้ได้ประมาณสองครั้ง ครั้งแรกไปคือคือขอแบบแปลนออกอันเดียวพอเลยโอ้แบบแปลนไม่ออกอีกแล้วอ่ะโอ้โหดูดิตกก่อนนะแบบแปลนอ่ะออกเถอะออกเถอะแบบแปลนออกไป แบบแปลนออกให้แม่หน่อยแบบแปลนโอ้โหไม่ออกอีกแล้วอ่ะเฮ้ยโอ้ปะโถแม่งเอ้ย เหมือนจะหยุดแต่ไม่หยุดโอ้โห เอาเฮ้ยเติมเงินสะสมเอ้าเอากูมีเติมเงินสะสมคุณดูเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเติมเงินสะสมต้องช่วยชีวิตผมแล้วแหละเติมเงินสะสมต้องช่วยชีวิตผมแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเรามาสุ่ม diamond ล้างซวยกับคุณดูโอเค diamond ล้างซวยครับ โอเคหมดหมด เฮ้ยเหลืออีกสามร้อยว่ะคุณดูสุ่มห้าครั้งไปเลยไหมห้าครั้งเลยละกันอุ้ยโถกูไม่ได้ลุ้นพอดีโอ้ ขอเป็นกูขอเป็นออกแหละกูไหว้แหละเจม หยุดโอ้ไม่หยุดอีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้ดูดิระหว่างกลาง โอ้ย ใครก็ช่วยกูไม่ได้ คือของแพงมันก็เท่นะแต่จริงๆอ่ะอันนี้มันก็เท่ครับดูแลกอันนี้ไปละกัน แลกเลยครับผมไม่ต้องแอคอาร์สมาร์ทด็อกเยอะโอเคโอ้โหก็ก็เท่อยู่นะก็เท่อยู่อ่ะนะ โอเค ผมนี่ตบมือให้ จี เอ็ม เลยครับ เรามีอันนี้ห้าอันคนดูอะมาดูหน่อย เออเออเออโอ้โหดวงกู ดวงกูทำด้วยอะไรวะกูสมเพศดวงตัวเองว่ะดวงกูทำด้วยอะไรครับเนี่ยส่วนตัวผมว่าร้านค้าโมโคเนี่ยมันยังไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยมันมีไม่กี่คนหรอกครับที่ของแรจะออกอันแรกๆส่วนมากมันก็จะออกสองอันสุดท้ายซึ่งสองอันสุดท้ายอะก็เติมไปประมาณหกร้อยกว่าบาทสองเลของที่มันให้มาเนี่ยมันการันตีว่าได้ก็จริงครับแต่ว่ามันก็ยังไม่คุ้มเท่าไหร่นะส่วนตัวผมอะทำไมมันดูปัญญาอ่อนวะคือชุดอย่างเท่แต่ปืนอย่างโง่เลยอะครับก็ดูมาดูดิกูสมเพศตัวเองว่าถือปืนยิงปลาครับท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสวัสดีสวัสดีครับผม ยูฮู